ร้านค้าเพิ่นว่าเผ็ด คำเป้งๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่ออบองโปน กรุบกรุบคะเนียเนาะ จ้ะ ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวแหล่บ้านๆ หน้าบ้านๆ คือเก่า ได้หยังมาสู่กินคะมื้อนี้ เนาะจ้ะพี่น้อง ลาบเป็ด สายจวด จวดจาดฟาดปึ๊บเลยจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ล้นคือเก่าจ้ะ นึ่งหลายโพด กะซาม มา จวดเลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก กระดูกมันกะต้มจ้ะพี่น้อง มา จวด แซ่บเด้ ต้ม แซ่บนัวเลิศ เป็ดมันขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่หนังหลายๆ มาเด้อจ้ะ ตวยคำใหญ่ๆ เพีย บักพริก เพิ่นว่าเผ็ดว่าซั่นวะ ลองเบิ่ง ร้านค้าเพิ่นว่าเผ็ด คำเป้งๆ มันดีขนาดพี่น้อง มาเริ่มมาเจ้า แซ่บ <laughs> มาจ้ะ ตักเอามันฟินกว่า เต็มคำ เผ็ดของเราอยู่แล้วว่าเผ็ดแฮง ขั่วป่นแซ่บคัก เฮ็ดตำแจ่ว ลงคอดีขนาด มันเด้งๆ เลยพี่น้อง เมี่ยงลาบเอาโลดเนาะ หอมๆ ควันห่วยๆ เผ็ดได้การอยู่เด้อ เผ็ดเหงื่อออกปลายดังเลยจ้ะ หมู่เจ้าสบายดีเนาะจ้ะ สาวแหล่สบายดีอยู่จ้ะ เฮ็ดงานคือเก่าเลยจ้ะ หอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย เผ็ดบักพริก พริกขาวๆ ว่าแม่นบ่เผ็ดเนาะ เผ็ดอยู่ตั๊วล่ะ ควันยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องนี่ ห่วยๆ อยู่ เผ็ดเหลือใหม่ๆ ลงคอ คำใหญ่ๆ จ้ะ ปิดไว้ก่อนมันจะแข็ง <laughs> ข้าวเหนียวเขางามๆ สวย เวลาก็ไวฮ้ายพี่น้องเอ้ย มานัวมาแซ่บนำกันเด้อ <laughs> ถ้วยบักใหญ่เบิดบ่ บ่จ้ะ <laughs> โอ๊ย ขอโทษจ้ะ แสบแก้วหูบ่แม่เจ้า แซ่บฟ้าผ่าพี่น้องเอ๋ย แซ่บคัก เป็นหยังสาวแหล่เฮ็ดหลายว่าติ เผื่อหมู่นำจ้ะ เผื่อหมู่นำจ้ะ หมู่หม่องเฮ็ดงาน เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นสิได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง หั่นล่ะ เบิดอยู่จ้า จักคำหนึ่ง สิอำลาหมู่เจ้าละนะจ๊ะ นี่ แซ่บ คำ ข้าวหมดบ่ สวยงามพระราม 8 พี่น้อง แซ่บนัวเลิก สาวแหล่สิไปก่อนแล้วล่ะ อิ่มละนะจ๊ะ จุ๊บๆ จับๆ จวบๆ บ๊ายบาย